หวัดดีครับมื้อนี้วันที่สี่กุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นวันอาทิตย์นะครับ อ่าผมยังพาพี่น้องอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในกาฬสินธุ์นะครับ วัวงามกันหลายนะครับเดี๋ยวที่พาเบิ่งคลิปต่อไปได้ครับเด้อ เอาจากอของสุพัฒน์ฟาร์มนะครับ หวัดดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อ
อันนี้ครับน้องจากสุพัฒน์ฟาร์มนะครับเด้อ
ครับผม
น้องจากสุพัฒน์ฟาร์มเสนอแม่สาว
เมื่อนี้เขามีงัวงัวสาวสวยๆมาสี่ตัวครับ
อืมสาวสวยๆเลยนี่นี่สาวสวยๆเอาแม่แรกเนี่ยเขาสาวสวยๆเลยนี่
แม่แรกนี่เป็นงัวเปิดไว้สี่สิบห้าครับ
เปิด โอ้สี่หมื่นห้าเด้อ
สาวหัวโล้นสีแดงเข้ม
สาวหัวโล้นสีแดงเข้มสี่หมื่นห้า
ครับเม็ดบักขามประกันตำ
เม็ดบักขามประกันตำนี้ หัวโล้นนะครับเด้อแดงเข้มๆนิสัยเชื่องนิสัยดีๆสวยๆดมกล้องก็มานะครับอืมหูบนถึงปากบามันแดงนะครับเด้อเอา
นิสัยเชื่องนะครับ เออสีดมฮอตกล้อง บามันครับผมตัวนี้
บามันแดงเอาพุ่นนะครับเอาบนข้อบนเด้อพุ่นนะเอาสวยๆสวยๆ
เปิด เปิดไว้สี่สิบห้าครับผมต่อรองได้
หนาครับ หนาหนาลึกนะครับหนาลึกบือลึกได้บ่มีตำนี้
ครับผม
เอาสีแดงเม็ดบักขามเลยสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกหางยาวนะครับเด้อพุ่นนะครับเอาหางยาวท้ายดี
เปิดไว้
ร้อยสี่สิบบวกสี่หมื่นห้าเนาะ
ครับห้องสี่สิบห้าครับต่อรองได้
อืมสี่สิบห้าเนาะเอา
ไปกันแน่นอน
เอาบาทนี่แม่ต่อไปครับ
นี่ครับ
โอ้แม่นี่แดงคือกันนี่
ครับเป็นงัวสาวครับตกน้ำเลี้ยงจักหน่อย
อืมเป็นงัวสาวตรงเลี้ยงจักหน่อย
ครับเปิดไว้เศร้าเจ็ดครับ
อืมเศร้าเจ็ดสูงเท่าไรแล้วครับนี่
สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
ร้อยสี่สิบเนาะดูสวงดีเนาะแข้งขาดี
ประกันชุดแนวครับ แมนครับ
เอาหางยาวด้วยครับประกันทุกแนวแม่สาวเอา
เม็ดสีดีครับ
เม็ดสีดี
แต่ว่าตกน้ำเลี้ยงจักหน่อย
ตกน้ำเลี้ยงจักหน่อย
เอาไปใส่ยาวครับ
เอาไปใส่หญ้าเอานะครับเล็บก็ดีเอาโค้งสร้างดีอยู่ครับนี่เด้อสองหมื่นเจ็ด
ครับ ครับผม ห้องห้องครับผมต่อรองได้
หางยาวหางราม สองหมื่นเจ็ดยังตัวลงได้เนาะ
แมนครับผม
สองหมื่นเจ็ดตัวลงได้โค้งสร้างดีครับแม่นี่ เอาบัดนี้แม่ต่อไปครับบัดนี้ โอ้นี่บ่สาวน้อยสวยๆบัดนี้
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นเจ็ดที่กันครับผม
อืม สองหมื่นเจ็ดเบื้องหน้าเพิ่นเท่ากันนี่โอ้ยสวยเลยเด้สวยๆสีแดงๆเข้มสองหมื่นเจ็ด
ครับสวยๆครับสีแดงเข้มนะครับ ห้องซื้อๆดอกแม่ต่อรองได้อีกครับ
สองหมื่นเจ็ดพันสองหมื่นเจ็ดพันนะครับเพิ่นอายุเท่าไหร่ครับนี่
ห้อง อายุเพิ่นประมาณปีครับ
ประมาณปีหนึ่งสูงประมาณ
ร้อยสามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบห้าบือลึงก็ได้
ประกันตามนี้สุแนวครับ
รับประกันมัดของสุพัฒน์ฟ้ามีตำนี้เอามาคืนเด้อ
แมนครับต่อรองได้สู้โตครับ
โอ้ต่อรองได้ทุกตัวสวยครับสวยครับเบื้องต้นใต้ก็ดีเนี่ยเอาบือลึงได้เด้อสีเข้มเลยนะครับนี่สีเข้มนี่เอาเชื่องก็เชื่องเด้อ
สีเข้มมาก เชื่องครับผมจับไปได้เชื่อง
งัวเชื่องนาเลี้ยงนะครับเด้อเอาไปเลี้ยงเอาผู้ใหญ่ก็เลี้ยงได้เด็กน้อยก็เลี้ยงดีเอาโบเตโบถีโบหยังนี่ถือว่า สวยสมบูรณ์เด้อสองหมื่นเจ็ดราคากับโบแพงครับต่อรองได้อีก สองหมื่นเจ็ดอืมสองหมื่นเจ็ดครับน้อยๆสวยๆนำกล้องมาแล้วอืม สองหมื่นเจ็ดได้ครับแม่นี่เด้อเอาสวยๆนี่นะครับ
ตัวนี้ครับผม
เอาบัดนี้แม่สาวคือกันบ่ครับนี่
ตัวนี้กระสาวพร้อมผสมครับ
โอ้แม่สาวเลย
โบกก้านดี
สองปีนิดๆบ่
ค่ายไงๆครับสองปีนะครับพ่อ
อืมถ้ายังไงโบกโดนดีเอา เอา
เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดครับตัวนี้
สามหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับแต่ต่อรองได้อีกครับ
อืมสามหมื่นเจ็ดตัวรองได้อีกเอาสูงเท่าไหร่ครับสูงเท่าไหร่
ครับผมแม่นมองขายครับผมสูงประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับ
ร้อยสี่สิบห้าเอาหางยาวหางลึกนะครับหางลึกบือลึงได้
ประกันตำหนิครับผม หางเป็นพวงงามดีป่ะครับ
เอาลึกลำโตก็ลึกนะครับเอาสมบูรณ์ดี สามเจ็ดสามเจ็ด
สามเจ็ดครับต่อรองได้ครับ
ตัวเราได้หน้าตาเพื่อนนี่โอ้สวยได้เลยเด้อ เอานะครับเป็นบามันนะครับเด้อเอาต่อรองได้เนาะสามหมื่นเจ็ดเนาะ
ครับผม
เอาสามหมื่นเจ็ด
ประกันตำนี้ซูแนลนะครับ
ประกันตำหนิทุกแนว
ครับผม
มีตำหนิเอามาขึ้น
ครับผม
ส่งขึ้นได้เด้อขึ้นเงินให้นะครับนี่คือสุพัฒน์ฟาร์ม
ครับ ครับผม
เอา มัดหรือเปล่าครับบ่เนี่ย
ไปแล้วครับพ่อ
เอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
เก้าสามเก้าเจ็ดครับ
เก้าสามเก้าเจ็ดสวยๆเลยสุพัฒน์ฟาร์ม
แมนครับพ่อ
จากตำบลอีตื้ออำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับผม แมนครับ ครับผม
อ่ะขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับพ่อ
อันนี้เพิ่นขายแล้วบ่ครับนี่
ไปแล้วครับผมไปไทยบ้านไทยบ้านเพิ่นเอาไปเลี้ยง
โอ้ของไทยของเจ้าบ่หรือของไทยสว่าง
บอครับของผู้อื่นครับ
โอ้ของสว่างแดนดินมั้งเนาะ
ครับผมแมนครับ
มีบ่ใส่เฮายืนอยู่นี่ มีบ่งัว โอ้เดี๋ยวเบิ่งโทรศัพท์อยู่บ่ แม่สาวสวยๆแม่นทั้งสองบ่
แม่นค่ะ
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้นี่
จ้า
แม่สาวคือกันเนาะนี่เนาะ
แม่สาวคือกันจ้ะ
อืมสวยๆเลยนี่เนาะประมาณจักปีบ่ครับบ่ ปีกว่า
ปีกว่าอยู่บ่ปีกว่าอยู่เลย
เอาประมาณปีนิดๆเดี๋ยวละเนาะ
ค่ะ
แม่นบ่ห้อยนี่ลั่น ปีนิดๆปีนิดๆเลยนะครับเอาเป็นแม่สาวสูงได้เนาะแม่นี่สูงเท่าไหร่แล้วครับนี่
ร้อยสามบวก
ร้อยสามสิบห้าพุ่นแล้วเนาะ เอาเบอร์ลึงก็ได้ด้วยครับหางกันยาวด้วยครับดีนี่เอายืนนิ่งๆเชื่องเชื่อง เปิดเท่าไหร่แล้วครับนี่
เปิดเศร้าห้า
โอ้ยเศร้าหานะสำเนียงที่จากสกลเนาะ
เมียนสกุล
เศร้าห้านะครับเศร้าหาเศร้าหาอำเภอสว่างแดนดิน
เต่างอยพุ่นล่ะ
อืมโอ้เตาง่อยเตาง่อย เศร้าหานะครับเอาแม่สาวเศร้าหากับบ่แพงนะครับเด้อเอาโค้งสร้างดีล่ำโตดีครับนี่เอาบ่มีตำหนิหยังเด้อเศร้าหมื่นหาเศร้าหานะครับสองหมื่นหาเอาผมก็เว้าเร็วเกินไป นะครับ นี่นะครับเอาสองหมื่นหาแม่นี่
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นสามหมื่นสามห้าร้อย สองหมื่นสามห้าร้อย
โอ้นี่สองหมื่นสามห้าร้อย แม่สาวคือกันเนาะ
จ้ะ
เอาประมาณจักปีกว่าๆนิดๆขึ้นนะครับเอาเศร้าสามห้าร้อย
จ้ะ
อ่าสูงก็ได้มาแล้วก็ร้อยสามสิบห้าขึ้นพุนละเด้อบือลึงก็ได้แข้งขาบ่มีตำหนินะครับเด้อ ไม่มีตำหนิเอาสมบูรณ์สมบูรณ์สวยๆสองหมื่นสาม
ห้าร้อย
ห้าร้อยเอางัวจากสกลนะครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับอืมเอาสองแม่นี่เนาะ
จ้ะ
เอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
สามสามสองแปด
พ่อพวนจ้ะ
พ่อพวน
สว่าง
อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
จ้ะ
พ่อพวนเนาะเอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ อันนี้ห้องพ่อใหญ่นิ่มบ่เนี่ย แม่นเหมิดบ่ ฮะ
ตัวนอนนี่ตัวเดียว
เอาเอาตัวนอนตัวเดียวดิบ่แม่สาวนี่นะ เอาตื่นขึ้นมากันนะเอามาตลาดมานอนยังไงนี่ แม่สาว แม่สาวนะอายุประมาณจักปีหนึงนี่บ่ครับบ่ ฮอดแล้วล่ะเนาะ
อยากหมื่นสาม
โอ้หมื่นสามห้าร้อยหมื่นสามห้าร้อยแม่สาวเด้อ ประมาณจักร้อยร้อยยี่สิบห้าขึ้นเนาะ เอาหมื่นสามนี่ต่อได้อีกบ่ หมื่นสามก็ห้าร้อยนี่ต่อได้อีกโอ้มาถือเลยถือว่าถือกันเนาะแม่สาวซ้ำนี่ แต่ก่อนบ่ได้เลยครับราคาเด้อแม่สาวเด้อครับหมื่นสามห้าร้อยมันจักปีกว่าแข้งขามีแต่นี้เนาะ บือเรื่องใดเด้อครับเด้อเอาเป็นเอาไปเรื่อยครับแม่สาวเด้อแม่สาวน้อยก็ได้ครับนี่เด้อหน้าตาเพิ่น แต่ว่าราคานี่น้อยอีหลีครับน้อยอีหลีหมื่นสามห้าร้อย บ่มีตำหนิเด้อแข้งขานี่ครับอืมเอา ไม่มีตำหนิหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยครับเอา น่าสนใจเป็นเอาไปเลี้ยงครับงัวราคานี่เด้อถือว่าถูก เอาตัวเดียวนี่เนาะครับเนาะ เบอร์โทรครับ นี่นี่บ่ ศูนย์หกสี่สี่ เก้าศูนย์ห้า แปดเก้าสอง เอาตัวเดียวนี่บ่ ยังไงนี่ว่าแมนบ่ครับบ่ ว่าแมนเนาะนี่นายห้อยเด้อ
ทางนิ่ม
หางนิ่มบ่ โอ้เอาตัวพี่เนาะ ยังนี่ว่าแมนบ่มื้อนี่
โมเมน
ไม่แมน
มีตัวเดียว
มีตัวเดียว
จากความเลย
มีตัวเดียว
คัดมาจากความ
โอ้คัดมาจากฟาร์มของยีนิ่มนี่แหละ <laughs> ขอบ
หนึ่งในความ
ขอบคุณหลายนะครับเด้อ เบอร์โทรนี่แมนอยู่ตัว
แม่
แมน
เบอร์โทรไปเลย
จะเบอร์โทรผู้ใดบ่เอาโทรบ่โหลดราคาถูกเลยมื้อนี้ หมื่นสามห้าร้อยโอ้ยของยีนิ่มเนี่ยเอา น่าสนใจราคานี่หมื่นสามห้าร้อย
พ่อสวัสดีครับพ่อ
หวัดดีครับใส่ละ
นี่ครับ
ใส่เฮาเนี่ยแม่ลูกบ่ครับบ่
แม่ลูกครับ
ลูกตัวเมีย
ตัวเมีย
อืมลูกเมียโอ้ยสวยๆบาดนี่ลูกเพิ่น ยาวๆนี่แหละเนาะ
เงี้ย
ยาวๆยาวๆยาวๆเลยแม่ลูกแม่ลูก แม่ลูกลูกแรกหรือลูกสองแล้วครับนี่
ลูกสองครับ
โอ้ลูกตัวที่สองเพิ่นเนาะนี่เนาะแม่ลูกลูกตัวที่สอง เอานี่ห้องผู้ใดแต่นี่
อันนี้ของผมเหรอพ่อ
เอาบ่
ครับ
เอาเอาแม่ลูกก่อน เอาแม่ลูกแม่ก็สิสูงประมาณร้อยเท่าใดซ้ำ เอาแม่
แม่ลูกสาวสามห้าร้อยครับพ่อ
โอ้เศร้าสามห้าร้อย เศร้าสามห้าร้อยได้ลูกคนเด้อแม่ลูกนะครับ นี่ครับแม่เพิ่นก็สิประมาณจักร้อยเศร้าขึ้นไป นี่ลูกเพิ่นชึบ อ่านี่สวยๆได้ลูกย่าๆนี่ล่ะ ลูกแรกเนาะ
ลูกสองครับ
โอ้ลูกสองลูกสอง ลูกสองลูกสองเอาแม่ลูกเศร้าสามห้าร้อย
สามห้าร้อย
ซูเปอร์ถูก
ครับ
ซูเปอร์ถูกต่อรองได้อีก
ร้อยโลส่งฟรีคือเก่า
แม่ลูก ร้อยโลส่งฟรีคือเก่า ซูเปอร์ถูกนะครับเอาสองหมื่นสามห้าร้อยได้สองตัวนี่ครับเอาลูกสวยๆนี่แต่ลูกเพิ่นก็คุ้มแล้วล่ะครับสองหมื่นสามห้าร้อยนี่นี่เอา นี่นะครับเอาลูกเพิ่นก็จะเกือบร้อยเศร้าพุ่นละนี่ เชื่องก็เชื่องเนาะ
ครับ
ทั้งแม่ทั้งลูก เอาเป็นตะเลี่ยงเนาะเศร้าสามห้าร้อยเนาะ
ครับ
แม่ลูกเด้อเอาบัดนี้มันหยังน้อยๆนี่
อันนี้ เจ็ดสิบห้าร้อย
เจ็ดพันห้า
ครับ
ตัวผู้หรือตัวเมียล่ะเนี่ย
ตัวผู้ครับ
โอ้ตัวผู้เด้อ
ครับเล่เลือดร้อย
อืมเลือดเล่เลือดลอยเล่เลือดลอยเพิ่นจักเดือนเนี่ยเดือนเดียว
มันก็ได้สองเดือนครับ
โอ้สองเดือนเด้อสองเดือนเป็นตัวผู้ เจ็ดพันห้าร้อยอืมเจ็ดพันห้าร้อยนะครับอืมประมาณจังหกสิบเส้นนี่แหละ เพิ่นเขาก็ได้สองเดือนเด้อแยกมาจากแม่บ่
ครับเขาขายแม่มันครับ
โอ้เพิ่นเอาแม่เพิ่นไปเหลือแต่ลูกเพิ่นเนาะอืมเอาอันนี้สองหมื่นสามแม่ลูก เอาอันนี้ใช้โรเล่น้อยๆนี่เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันห้าร้อยเด้อครับเด้อเด้อเด้อเอาใช้โรเล่น้อยๆเจ็ดพันห้าร้อย เอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
สามสองศูนย์หก
สามสองศูนย์หก
ครับ
เอาห้อยตั้ม
ครับ
อำเภอท่าคันโท
ครับลอยโลส่งฟรีคือเก่า
จังหวัดกาฬสินธุ์ลอยโลส่งฟรีคือเก่า
ครับ
ไปส่งให้นะครับ
ไปส่งทุกที่ทุเรียนคือเก่า
ทั่วทีปทั่วแดนคือเก่าแต่ร้อยโลส่งฟรีเสียก่อน
ให้จอยไปซื้อน้ำไม่พอเนี่ย
อืม อืม
เอาเงิน เราเงยแล้วยัง สนามอยู่
กำลังต่อกันอยู่ ห้อยท่มกำลังต่อกัน กำลังต่อกันว่าสวยๆมัน เอา เอาบ่ได้ สองตัวนี่ละ โอ้สองตัวนี่นะ เอาแม่นี่ก่อนก็ได้นี่ เท่าใดครับแม่นี่ โอ้เศร้าแปดเศร้าแปดส่วนแม่สาวเนาะ แม่สาวสมบูรณ์นะครับเหลื่อมยุบๆล่ำตัวดี สองหมื่นแปดนะครับสูงประมาณจักร้อย แค่สี่สิบเนาะ ร้อยสามสิบห้าขึ้นเด้อประมาณร้อยสามสิบห้าขึ้นผมว่าต่ำไว้ได้ครับเด้อหางเงาแข้งขามีแบบนี้ล่ำตัวเพิ่นดีครับเนื้อหนังดีเด้อเอาแม่นี่ได้ครับเป็นแม่สาวอายุประมาณเท่าไหร่ครับ สอง สองปีเนาะประมาณสองปีนะครับเด้อเอาประมาณสองปีแต่ว่าเพิ่นเชื่องดีเนาะ นิ่งดีเด้อเอาดีเด้ออันนี้สองหมื่นแปดเด้อครับแม่นี่เด้อ เอาแม่นี่สองหมื่นแปดนะครับสองหมื่นแปดถุนๆยังตัวรองได้ครับอืมเอา บัดนี้แม่นี่เลยครับบาทนี่ โอ้สองแปดที่กันแม่สาวคือกัน อืมสูงประมาณจักร้อยสี่สี่สิบร้อยเบิ่งกันเบิ่งกัน ร้อยสามสิบห้าบวกเอา เอาตามไปให้ร้อยสามสิบห้าบวก โอ้เนื้อหนังดีนะครับเด้อ เนื้อหนังดีเอาบือเรื่องก็ได้แข้งขาบ่มีตำหนิเด้อรับประกัน รับประกันไหนครับเอาดูสวงดี ดูช่วงดีหน้าตาก็ดีเชื่องก็เชื่องนิ่งก็นิ่ง เป็นแต่เลี้ยงครับเอา ออกไปแล้วผู้เฒ่าก็เลี้ยงได้เด็กน้อยก็เลี้ยงดีบุนะอ้าว บ่เคยเห็นกล้องเอาจากเขากล้องเด้อครับเด้อเนี่ยเอาสองหมื่นแปดเด้อ เอาสองแม่นี่สองหมื่นแปดเอาตัวรองได้ได้สองหมื่นแปดก็ได้เนาะ อืมตัวรองได้สองหมื่นแปดเอาสาวสวยๆเลยประมาณจัก ส้นสองปีหรือสองปีนิดๆเนาะ
ครับผม
อืมประมาณนี้เด้อทั้งสองแม่ราคาเดียวนะครับสองหมื่นแปดเอาเบอร์โทรครับ
แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดแปด
แปดแปด
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
แปดห้า
แปดห้าเอาโทรมาเลยนะครับสองหมื่นแปดสวยๆห้อยยังครับ
หอยอันพี่หอยอัน
ห้อยอันจากไสของห้อยอันนี่
สมเด็จนี่ได้
โอ้ห้อยอันจากสมเด็จนี่แหละเจ้าของสถานที่นี่แหละเนาะ เอาโทรมาเลยเด้อถูกๆเลยมื้อนี่สองหมื่นแปดนะครับต่อรองได้เด้อ เอาขอบคุณหลายๆห้อยอันครับห้อยอันขอบคุณหลายๆ อืมเอาเบิ่งทางไหนเนาะบ้านนี้ เอามาเบิ่งงัวบ่ครับบ่
ครับครับ
คือลูกๆค่ำๆอยู่ว่ะ โอ้คักนี่ตัวเอาใหญ่ยง เอามาเบิ่งงัวครับมื้อนี้เจ้าของสนามบ้านนาคู่ โอ้ใหญ่ยงในวงใหญ่วง เจ้าของสนามบ้านนาคู่ว่าเบิ่งงัวมื้อนี้ อืม เงาๆสวยๆของไผเนาะเงาๆสวยๆนี่ ของใหญ่แก้วบ่ โอ้กำลังต่อกันกำลังต่อกัน ใหญ่ๆยาวๆใหญ่ๆยาวๆ โอ้เอาขอบคุณหลายๆเด้อ โอ้ใหญ่ๆยาวๆของผู้ใดเราเนี่ย ขอบคุณหลายน้องห้อยตามเด้อ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับ
เพิ่นบ่กล้าซื้อดอกเก้บ่กล้าซื้อคนยันถูกจับ
เอาใหญ่ทุ่มต่อกันอยู่
กลัวเนี่ยครับ
ใหญ่ใหญ่ทุ่มกำลังต่อกันอยู่
ครับผม
กำลังต่อกันอยู่
บ่มีแหม
มีหาร้อยบ่
บ่มีแหม
<laughs> โอ้หอยใหญ่ทุ่มกำลังต่อกันเด้อมื้อนี้สวยๆ ห้อยทุ่มสวยๆกำลังต่อกันครับเดี๋ยวยังสิกลับมาได้อนี่เด้อ
ครับครับเดี๋ยวกลับมาเด้อพี่หัวหน้าเด้อ
อ่ายังสิกลับมาหา เอามาทั้งทีครับผม เอาห้องไผ่สวยๆนี่ ของใครเอ่ยสวยๆนี่ ของพ่อบ่ บ่แมน แม่สาวสวยๆ แม่สาวสวยๆเจ้าของไปของเฮาบ่แถวนี่ บ่บ่บ่แม่นเจ้าของงัว เจ้าของไปทางไหนเบิดเนาะสวยๆเจ้าของงัวไปใส่เนาะยกมือสายไฟให้แน่นี่แม่ไปใส่สวยๆนี่ โอ้นะครับมามา นี่ยกมือแล้ว อ่าห้อยแซ่ โอ้ห้อยหยังก็เหรอ ห้อยเช็ค บ่เป็นห้อยแซ่เนาะ เอา หวัดดีห้อยเจ๊กยกมือสายไฟมาเลยเมื่อกี้ ห้อยเจ๊กบ่มีแซ่นะครับแม่สาวบอกครับ สวยๆเลยบาทนี่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเอาแม่นี่ไปมันคือขวดคุดคุณเด้อ แม่นี่แม่ แม่สาวเด้อแม่นี่เด้อเอาของห้อยเจ๊กนี่ เอา บ่แม่นบ่ ตัวไหนสัตว์ตัวไหน โอ้ตัวพี่บ่ โอ้ยลงงัวแล้วบาทนี่แม่สาวนี่บ่ตัวนั้นบ่แม่นเนาะ เอาแม่สาวน้อยนี่แม่สาวน้อยเท่าไหร่แล้วนี่ เอาตัวผู้หมื่นห้านะครับ สูงร้อยเศร้านี่แหละเด้อ ตัวผู้หมื่นห้าไม่มีตำหนิอย่างเนาะ
มีตำนี้
ไม่มีตำหนิได้อันนี้เป็นเป็นแม่สาวบ่นี่
แม่สาวน้อย
โอ้แม่สาวน้อยเท่าไหร่แล้วครับแม่สาวน้อยนี่
หกพัน
แดงแดงหมื่นหกหมื่นหกหมื่นหก
หมื่นหกพัน
สูงร้อยเศร้าขึ้นแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มี
ไม่มีเด้อแม่สาวน้อยหมื่นหกพันเอาเป็นแต่เอาไปเลี้ยงนี่ หนึ่งหมื่นหกพัน สีแดงแดงเลยบาทนี่
อ่า
เอาบาทนี่แม่นี่เลยบาทนี่
แม่นั่นสองหมื่นสองหมื่นเจ็ด
ได้ลูกมาจากโตได้ลูกมาจากโต
ท้อง ได้ลูกได้ลูกสอง
สองหมื่นเจ็ดบ่
สองหมื่นเจ็ด
ได้ลูกมาสอง
ได้ลูกมาสองแล้ว
สามมีรายละเอียดสามนะครับเด้อเอา เอาได้ลูกมาสอง อันสามมีรายละเอียดสืบถามได้นะครับสืบถามได้ นะครับกับห้อยเจ๊กนะครับอ่าสูงประมาณจัก เอาร้อยสามสิบห้าขึ้นนะครับเอาตีต่ำไว้ร้อยสามสิบห้าแข้งขาโบมีตำนี้เอาเง่าดีนะครับลึก แม่นี่เด้อในราคาสองหมื่นเจ็ด ได้ลูกมาแล้วสองตัวนะครับสามมีรายละเอียดเด้อครับเด้อเอาสอบถามห้อยเจ๊กได้ เอาในราคาสองหมื่นเจ็ดนะครับ เอาบ่มีตำหนินะครับยืนนิ่งๆนะครับเอาเป็นเตาไปเลี้ยงครับง้อเลี้ยงเด้อสีข้าวเปลือกครับ เอาสีข้าวเปลือกเขาใกล้ๆก็บ่เป็นหยังครับนี่นี่ เอาบ่ฟืดบ่ฟัดบ่หยังเลยนะครับเอาเป็นตะเลี้ยงนะครับเด้อ สองหมื่นเจ็ดสองหมื่นเจ็ดนี่ สองหมื่นเจ็ดพันนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน
สวยนะพี่
เอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองเก้าหก
สองเก้าหก
หนึ่งสี่เจ็ดหก
หนึ่งสี่เจ็ดหก
ไม่มีแซ่เจ๊กไม่มีแซ่
อืม โทรมาเลย
โทรมาเลย
ตัวผู้หนึ่ง
อ่า
สาวน้อยหนึ่งแล้วก็แม่ลูกสองหนึ่ง
แม่ท้องอ่า
เอาหอยเจ๊ก
เจ็ดเดือนครับ
ไม่มีแซ่
ไม่มีแซ่
จากอำเภอสมเด็จ
ครับ
กาฬสินธุ์ อ่าขอบคุณหลายๆครับ ห้วยยายดอนเอาไปใส่
ครับไปส่งเขาครับ
เอาไปส่งแล้วไป
ลูกมันขายหรอบอกว่า จักบาทลูกมันนี่ ฮะ เอาสามพันไม่ได้ป่ะ
เทิงต่อ เทิงต่อเทิงจูง
บ่จ่อยเลย
สาวน้อย แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยของไผน้อยนี่ ของห้อยสมหวังบ่ บ่แม่นห้อยสมหวังเนาะห้อยนง โอ้ใส่ห้องเฮาซั่น นี่ โอ้เป็นงัวผูบ่ ห้อยนงบ่ห้อยหยังบ่แม่นเนาะ
บ่แมนบ่แมนหนู
โอ้บ่แม่นนงเดี๋ยวเด้อผมเบิ่งงัวของห้อยสมหวังทางไหนเนาะ ห้อยสมหวังพ่อใหญ่ถามาบ่เนาะมื้อนี้
บ่มา
ของผู้ใดแน่สันบุนี่
นี่เด้ของคนน้อยๆนี่
โอ้นี่บอกครับ
แล้วเลิกโง่พอถาม
สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับนายแม่
เจ้าของวัวผู้น้อยๆวะเนี่ย
ครับผู้น้อยๆนี่เจ้าของโง่
บ่ ผู้ใหญ่ๆนี่
ผู้ใหญ่มีได้ผมมาหาซื้อ
ว่าผู้น้อยๆโอ้สาวเอ็ดนักตัวได้
ข้าวเอ็ดตัวได้อยู่
แม่สาวนี่ โอ้ตัวผู้ เอา
คู่นี้สี่หมื่นสามนี่
ตัวผู้ เอาตัวนี้แม่เพิ่นบ่นี่ เอาเป็นแม่ลูกบ่
แม่น
โอ้แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับลูกที่สองเพิ่นบ่นี่
ที่คู่ที่สอง
โอ้ลูกที่สองเลยแม่ลูกลูกที่สองแม่ก็ที่ร้อยสามสิบ สามสิบขึ้นแล้วครับเอา คู่นี่บ่สองหมื่นเอ็ดเลยนี่
สี่หมื่นสาม
โอ้สี่หมื่นสามตัวเดียวสองเอ็ด
ครับครับ
โอ้สี่สามแม่ลูกสี่หมื่นสาม สี่หมื่นสามแม่ลูกนะครับนี่ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้ <laughs> เอาลูกตัวผู้บอกใหญ่เลยใหญ่นั่นหนาเด้อเอา สี่สามเนาะแม่ก็ที่ร้อย สามที่ห้าขึ้นหมดละเด้อเบอร์เรื่องก็ได้แข้งขาบ่มีแต่นี้เนาะ
ครับครับ
อืมอันนี้เป็นลูกตัวที่สองเพิ่นบ่
ผมมีหยัง ตัวที่สอง
อืมตัวที่สองแข้งขาดีบ่มีแต่นี้รับประกันให้เด้อ สี่สาม
สี่หมื่นสามต่อได้
เออ ตัวได้ถ้าแยกคือตัวนี้สองหมื่นเอ็ด
สองหมื่นเอ็ดก็ต่อได้
อืม โอ้แยกนะ
ครับครับ
สองหมื่นเอ็ดอืมอันนั้นก็ สองหมื่นเท่าไหร่นะแม่น่ะ
เศร้าสอง
โอ้เศร้าสองอันนี้เป็นเศร้าเอ็ดเป็นสี่หมื่นสามคือเก่า
ครับครับ
เอาที่เอาเป็นโค้มก็ได้แต่ว่าต่อได้เนาะ
ต่อได้หมดทุก
ต่อได้เด้อเนี่ยครับลูกผู้เอานี่แม่เพิ่นเด้อนี่
อืม
เอาเป็นลูกตัวที่สองนี่นะครับนี่ลูกเพิ่นนี่ ชุบสี่หมื่นสาม
ครับ
แยกก็แยกเด้อเอาโทรคุยกันเอาเบอร์ใดครับ
แยกก็ได้ ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดสามสี่
เจ็ดสามสี่
แปดเก้าเจ็ดสาม
แปดเก้าเจ็ดสามเอาโทรมาเบอร์นี้เนาะ
ครับครับ
เอาห้อยหยังครับ
พ่อใหญ่ปอง
พ่อใหญ่
สามหมอ
พ่อใหญ่ปอง
ครับครับสามหมอ
พ่อใหญ่ปองอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีเนาะ
ครับครับ
เอาโทรมาเลยขอบคุณหลายๆเด้อครับใหญ่ปองครับ
ครับครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ เงี้ยวๆนี่ของไผครับนี่เงี้ยวๆห้อยได้เนาะบ้านี่ กำลังต่อกันบ่
โอ้ขายแล้ว
โอ้ขายแล้วบ่ครับหมูขายแล้วขายกันไปแล้ว
เออขายไปแล้ว
ความสวยๆงามๆนี่เร็วไปโทษขายแล้ว <laughs> อันนู้นสูงใหญ่ๆเดี๋ยวแม่นของเขาบ่หงใหญ่
เออนั่นของคนกันคนซื้อ
โอ้ซื้อที่นี่หมดบ่ครับโอ้ เปิดต่อบ่สั่นเอาผมเปิดให้เท่าไหร่ครับนี่นี่
อันนี้บ่
เออ
เก้าเจ็ด
อันนี้เปิดไว้เศร้าเจ็ด อันนี้เศร้าเจ็ดเพิ่นเป็นแม่สาวบ่
ว่าจ้าเพิ่นมีลูกอยู่
โอ้
แล้วลูกเพิ่นก็มีแล้วนี่
โอ้อันแรกบ่
ไม่ลูกอ่อนจ้าคุณลูก
โอ้ใส่
จ้าลูกแรก
แม่ลูกบ่นี่โอ้ใส่ลูกเพิ่นเด้อนี่ โอ้แม่ลูกนะครับ ลูกเพิ่นก็ เปิดเปิดทั้งลูกบ่เด้อนี่
ทั้งลูก
โอ้ใส่ใส่เด้อนี่
ไก่มันน้อยๆดิ
โอ้นี่ครับเอา นี่เด้อลูกเพิ่นเด้อนี่เด้อ นี่นี่ลูกไซโลเล่แดงๆนี่ครับ แดงๆนี่เอาเอา ไปหาแม่กันน่ะ มาเฟียจะเฟียอยู่นี่เอา อันนี้ได้ลูกเพิ่นเด้อครับลูกเพิ่น เป็นลูกเมียบ่
เรียนตัวหลานลูกหลานมันละ
บ่ ลูกตัวเมียบ่เนี่ยลูกเพิ่นน่ะ ตัวผู้นะครับแม่ลูกผมไปเบิ่งเมื่อกี้นี่ล่ะ ลูกเพิ่นพุ่นล่ะครับเป็นลูกไซโลเล่อันนี้แม่เพิ่นเป็นลูกเดียว เป็นลูกแรกได้เปิดไว้สองหมื่นเจ็ดเพื่อนพูดลูกเพิ่น เอาลูกเพิ่นก็ดื้อเลย มีแววแต่น้อยเลยเนาะเอา สองหมื่นเจ็ดได้ครับหางยาวหางลามดี สูงประมาณจักร้อย สามสิบห้าขึ้นพุ่นละเนาะ ประมาณนั้นเด้อแค่เพิ่นเพิ่นเบิ่งเมื่อกี้นี่สองหมื่นเจ็ดครับบ่มีตำนี้ นี่เอา แม่นี่กับแม่นบ่ครับนี่
สองหมื่นเจ็ดคือกันจ้ะ
โอ้สองหมื่นเจ็ดอันนี้แม่เดียวเดียว
จ้า
ได้ลูกมาจากตัวแล้วนี่ได้ลูกมาจากตัว โอ้ได้ลูกมาสองตัวแยกไปหมดนะครับเด้อ เอาเป็นหูกระทบครับนี่เอา แม่นี่ลูกสองแยกไปหมดแล้วหูกระทบ เอาสูงประมาณพุ่นละครับร้อยห้าสิบขึ้นเด้อ แม่นี่ร้อยห้าสิบขึ้นบือลึงได้ครับบือลึงได้แข้งขาบ่มีแบบนี้ นะครับเพิ่นเป็นหูกระทบด้วยครับเด้อนี่ นี่เพิ่นเป็นหูกระทบจักน้อยครับโอ้ยาวเลยยาวเลยเอา หูยาวหูยาวเอา แข้งขามีลำตัวดีแม่ลูกสองสองหมื่นเจ็ดเนาะ เอาบ่มีตำหนิเด้อครับเอา เอาเบอร์โทรครับบาทนี่ ศูนย์แปดสาม สี่ศูนย์ห้าศูนย์ สามสี่ศูนย์ เอาเบอร์นี่นะครับพี่น้องได้เด้อนี่เด้อ เอาโค้งสร้างง่ายๆนี่แหละเอาพ่อยนิ่มผ่านหน้ากล้องแล้วบ่นี่ ขายไปน้ำเด้อผ่านหน้ากล้องผมขายพ่อยนิ่มนี่แหละ เอาโทรมาเลยนะครับเด้อนี่เอาห้อยอย่างน้อยครับนี่
ห้อยปั่นจ้ะ
ห้อยปั่นนะครับจากไสครับว่าง
บ้านหนองแวง
บ้านหนองแวงสมเด็จนี่เนาะห้อยปั่นเด้อเอาโทรมาเด้อครับเด้อ สองหมื่นเจ็ดแม่ลูกแม่แยกลูกกับสองหมื่นเจ็ดขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ แม่ กำลังต่อกันเอาไงหูกำลังต่อกันอยู่ กำลังต่อกันอยู่
อันนี้คู่เลยนะ